กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมที่ใช้ดูหนังนะครับ ชื่อโปรแกรมว่าดูหนังออนไลน์ฟรีนะครับอ่านะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม อ่ะให้ท่านเข้าไปที่เอ่อลิงก์นะครับผมอ่าเดี๋ยว นี่นะครับผมผมจดลิงก์ไว้นะครับผมอ่า ครับ กดไปที่ลิงก์นะครับ แล้วท่านกด เอ่อเบราว์เซอร์อะไรสักเบราว์เซอร์หนึ่งท่านจะเลือกโหลดนะครับผม อ่ะ ท่านก็ทำการรอตรงนี้นะครับผม แล้วพอมันขึ้นให้เราโหลดเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมสำหรับแอปหนังฟรีออนไลน์นะครับ อ่ะนี่นะครับผม กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ ไปที่ดาวน์โหลดของท่านนะครับผม โอเค แล้วติดตั้งอ่านี่ครับ Movie นะครับผม เอ บี เค นะครับ นะครับ พอท่านติดตั้งเสร็จก็จะได้เป็น หนัง ท่านก็เปิดเข้าตัวแอปเลยนะครับผม อ่า ปึ๊บ นะครับ พอเปิดแล้ว มันก็จะอยู่ในหน้านี้ เราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ นี่อย่างเช่นที่ผมดูค้างไว้นะครับผม เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาวันไหนนะครับผม นะครับหนังก็มาเพียบเลยครับสำหรับท่านที่อยากโหลดนะครับผม ก็ เข้าไปที่หนังนะครับ นะครับผม แล้วเราก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม นะครับผม ถ้าโหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ โหลดตรงนี้นะครับผม แต่ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมเสริมนะครับ ใช้ ทูเมทโหลดนะครับ แล้ว ทูเมทก็เคยสอนไปแล้วนะครับผม สำหรับแอปนี้ก็นะครับ ขออธิบายเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ